There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's you. Love, love, love. Love, love, love.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน Channel Night Wolf นะครับ ก็สำหรับคนที่ขอไกด์อาชีพ Dark Knight มาก็จัดไปตามผมขอนะครับ วันนี้ก็จะมาอาสอนอัพ skill อาชีพ Dark Knight นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเริ่มจาก คลาสแรกก่อนนะครับต้องบอกก่อนว่า Dark Knight เนี่ยคลาสหนึ่งเนี่ยจะค่อนข้างที่จะช้านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคลาส Awake เนี่ยจะเร็วนะครับ จะมีข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มจาก skill ทางซ้ายมือก่อนนะครับ ซ้ายมือเราเนี่ยจะเป็น skill dash นะครับ คือ skill dash เนี่ย มันต้องกด shift นะครับ กด shift แล้วก็คลิก ซ้ายขวาก็ได้นะครับ dash ได้ตลอดนะครับ แต่ว่ามันจะไม่เสีย mana นะครับ จะเสีย stamina stamina นะครับ เดี๋ยวผม dash ให้ดู อาจจะเห็นหลอด stamina ข้างล่างนะครับพอมันหมดปุ๊บมันจะ dash ไม่ได้นะครับ ต้องรอ stamina เต็มนะครับ ถึงจะ dash ได้นะครับ โอเค ก็อัพเต็มนะครับ skill นี้อัพเต็มเนาะ ต่อไปเป็น skill ทางขวามือนะครับ ขวามือ skill นี้เป็น skill buff buff ของ Dark Knight นะครับ ถ้าใคร ไอตรง mana เนี้ยมีไม่เยอะอ่ะผมไม่แนะนำให้ใช้นะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดู อ่ะสังเกตตรงดาบ Dark Knight นะครับ มันจะขึ้นเป็นออร่าสีม่วงนะครับ อ่ะแล้วก็สังเกตนะครับ mana มันจะลดเองอัตโนมัตินะครับ อ่า ก็สำหรับใครที่ mana ไม่เยอะก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับผม โอเค ต่อไปเป็นบล็อกนะครับ บล็อกของ Dark Knight นะครับ กด Q ครับ เหมือนของ Warrior เลยครับ อ่ากด Q จะกันบล็อกนะครับ แต่ว่า ของ Dark Knight เนี่ยจะเพิ่ม เพิ่มเกราะมา บวกเอ่อเพิ่มเกราะสิบสองนะครับ อ่า โอเค ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เกราะสิบสองเนี่ยก็ถือว่าเยอะนะครับ เอ่อเหตุผลที่ให้อัพ อัพ อัพสอง สองอย่างนี้ก็เพราะ เอ่อขั้นตอนแรกเนี่ยเราตั้งบล็อกนะครับ ตั้งบล็อก บล็อกปุ๊บ เมื่อเป็นออร่าสีดำอย่างเงี้ย มันสามารถโจมตีได้ครับ ตั้งบล็อกก่อน อ่า ประมาณนี้ครับ สามารถสวนได้นั่นเองนะครับ เหมือนเคาน์เตอร์นะครับ อ่า ไม่ใช่เคาน์เตอร์เกมยิงนะครับผม โอเค ต่อไปเป็น skill ทางซ้ายมือนะครับ อ่าทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็น skill อ่า ฟันข้างๆนะครับ ฟันมอนไปข้างๆสองทีนะครับ กดไปซ้ายไปขวาก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้ จะใช้ stamina นะครับ ไม่ได้ใช้ mana นะครับ เวลาใช้นะ ดูนะ อ่า Stamina จะลดนั่นเองนะครับ โอเค อ่ะ skill นี้ไม่ต้องอัพนะครับ ข้ามไป โอเค ต่อไปมาเป็น อ่า skill พุ่งเข้าไปฟันนะครับ ก็คือกดเดินหน้าและกด shift แล้วก็คลิกคลิกซ้ายนะครับ อ่า เดินหน้า shift คลิกซ้าย ประมาณนี้นะครับ มันจะ dash เข้าไปฟันนะครับ เดินหน้า shift คลิกซ้ายนะครับ อ่า อ่า ประมาณนี้นะครับ อัพเต็มนะครับ skill นี้อัพเต็มนะครับ โอเค ต่อไปเป็น skill ขวามือนะครับ skill นี้เป็น skill dash นะครับ dash ไปข้างหน้านั่นเองนะครับ เพียงแค่กดเดินหน้า shift นั่นเองนะครับ มันก็จะทำการ dash ให้นะครับ อ่า จะใช้อ่า mana กับ stamina นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค ลงมาครับ ลงมาเนี่ย skill นี้เนี่ย อ่า ถ้าใคร skill point เหลือเนี่ย ตรงนี้อัพเต็มนะครับ skill point เหลือเนี่ยอัพเต็มเลยนะครับ เออ ค่อนข้างจำเป็นใน ไม่ว่าจะเป็น พี วี พี หรือ พี วี อี เนี่ย skill นี้ค่อนข้างที่จะจำเป็นนะครับ เพราะว่า มันจะทำการ เมื่อกดแบบเวลาใช้เนี่ย กดยืนนิ่งๆนะครับ แล้วกดกด F เฉยๆนะครับ กด F สองทีนะครับ เออเราจะได้ buff ของ skill นี้ความแรงนะครับ เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม กด F สองทีนะครับ มันจะทำให้มอนเนี่ยติดสถานะแล้วก็ติด stun ด้วยนะครับ อ่า แต่ซึ่งตอนนี้มอนมันตายไวนะครับ ก็ ไม่ติดนะครับ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ อ่ะ F สองทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ cooldown เนี่ยสามวิเองนะครับ ใช้ได้ตลอดนะครับ skill นี้นะครับ อ่า เวลาฟาร์มมงฟาร์มมอนเนี่ยใช้ได้นะครับ โอเค อ่า skill นี้ไม่ต้องอัพนะครับ ข้ามไปนะครับ skill นี้ ขวามือก็ไม่ต้องอัพครับ ข้ามไปครับ มาดู skill นี้ครับผม skill นี้เนี่ยอัพเต็มนะครับ อ่า เป็น skill หากินเหมือนกัน เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะใช้บ่อยนะครับ เป็น อ้าว กดผิด เป็นเดินหน้า F ครับผม อ่า ประมาณนี้ครับ แล้วก็แรงมากนะครับ ระยะเนี่ย เอ่อ ตรงนี้น่าจะถึงนะ เดี๋ยวลอง อ่า ถึงครับผม อ่า ระยะเนี่ยไกลนะครับ อ่า แล้วก็ใช้ mana นะครับ ในการใช้ skill นั่นเองนะครับผม อัพเต็มนะครับ อ่า skill นี้ไม่ต้องมายุ่งกับมันนะครับ อัพไปแค่หนึ่งก็พอนะครับ ค่อนข้างที่จะใช้ยากนะครับ skill นี้นะครับ โอเค skill นี้ก็ไม่ต้องอัพนะครับ อ่า ปล่อยมันไว้อย่างนี้นะครับ skill นี้อัพเต็มครับ skill นี้นะครับ ซึ่งผมไม่ได้อัพเต็มเนาะ เพราะว่า อ่า skill point ผมไม่พอนะครับ อัพเต็มนะครับ skill นี้ เอ่อ ทำการฟันแล้วก็กด spacebar ครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ หนึ่ง สอง ปั๊บ แรงนะครับ skill นี้ค่อนข้างแรงนะครับ อัพเต็มนะครับ อ่า เอ่อ ต่อไปเป็น อ่า skill ฟันไป เอ่อ ด้านข้างนะครับ อัพเต็มนะครับ อัพไปถึงตรงนี้เลยนะครับ เมื่อขั้นสุดท้ายเนี่ยมันจะฟันแบบรัวๆนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็กด กด กดซ้ายขวาพร้อมกันนะครับ อ่า อ่า ไปคาร์ดอเวกวัด <laughs> อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไป อ่า skill นี้ไม่ต้องอัพนะครับ ปล่อยไว้อย่างนี้นะ skill นี้ก็ไม่ต้องอัพครับ อ่า มาดูที่ ulti ulti ของ Dark Knight คัสแรกนะครับ ไอ้สาม skill เนี้ยอัพแค่ skill ล่างไอ้ skill ที่สองนะครับ มันเป็น ulti นะครับ skill อื่นไม่ต้องไปอัพนะครับ ก็เวลากดใช้เนี่ยเราต้องกดมือนะครับ มันไม่มี อ่า คีย์ลัดให้กดนะฮะ อ่า มันจะปักดาบลงพื้นนะครับ แต่ว่าเมื่อหลอดตรงนี้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะแรงขึ้นนะครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่า damage เนี่ยจะกระฉูดเลยนะครับ เพราะว่า เอ่อ ตอน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นางจะปักดาบแล้วก็ดีดนิ้วไปด้วยนะครับ อ่า เป็นท่าที่เท่มากนะครับ โอเค ต่อไปเป็น อ่า skill นี้ skill นี้ชาร์จแล้วก็ฟันนะครับ เอ่อ อันนี้ใครจะอัพเต็มก็ได้นะครับ หรือถ้าถ้าใคร skill point พอก็อัพเต็มไปนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมไม่อัพนะครับ ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ กด shift shift แล้วก็คลิกซ้ายค้างไว้ครับ มันจะชาร์จนะครับ แล้วก็ฟันนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค อ่ะ skill หากินเลยนะครับ สาม skill นี้เป็น skill ที่หากินสำหรับ Dark Knight นะครับ อัพเต็มหมดเลยนะครับ สาม skill นี้นะครับ ย้ำนะครับ อัพเต็มหมดเลยนะครับ เริ่มที่จาก skill แรกครับ Shift F นะครับ Shift F เนี่ยจะเป็น skill หมู่นะครับ อ่า จะโดนหมดเลยนะครับ Shift F จะกวาดมอนเป็นวงกลมนั่นเองนะครับผม ต่อไปเป็น Shift E นะครับ Shift E เนี่ยมันจะปักดาบลงมานะครับ ระยะเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลนิดนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวเอาระยะตรงนี้แล้วกัน Shift E ปั๊บ มา ก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ ต่อไป Shift Q ครับ Shift Q เนี่ย skill นี้เนี่ย อ่า เมื่อใช้โดน monster เนี่ย มันจะเพิ่มทั้งเลือดแล้วก็ mana ด้วยนะครับ ก็แนะนำให้อัพเต็มนะครับ เดี๋ยวผมใช้ดูนะ สังเกต mana ผมนะโมนามา mana ดิโมนาอะไร mana จะขึ้นเต็มนะครับ ปั๊บ อ่ะ เกือบเต็มอ่ะ มอนมันน้อย ถ้ามอนเยอะๆนี่เต็มไปแล้วนะครับ อ่ะ อัพเต็มนะครับผม เอ่อ ต่อไปเป็น passive นะครับ passive ของ Dark Knight ก็อัพเต็มหมดทุกอย่างนะครับ อ่า อัพเต็มหมดทุกอย่างนะครับ แต่ว่าเนื่องจาก skill point ผมมันไม่พอก็เลยไม่ได้อัพ skill พวกนี้เต็มนะครับ อ่า โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับคลาสหนึ่งเดี๋ยวเรามาดู class Awake ครับ อ่า class Awake Dark Knight นะครับ อ่า skill นี้ไม่ได้อัพเลยนะ skill point ไม่พอ อ่ะ เดี๋ยวเริ่มกันที่ skill แรกเลยแล้วกัน อ่ะ skill แรกเนี่ยของ class Awake เนี่ย มันจะทำการเสย monster ขึ้นไปนะครับ โดยกดลงและกดคลิกซ้ายนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค skill ที่สอง อ่า อันนี้ลงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ลงคลิกขวานะครับ อันนี้ อ่า มันจะทำการปล่อย เหมือนเหมือนอะไรสักอย่างนะครับ ปล่อยเม็ดเม็ดอะไรออกไปสักอย่างนะครับ โอเค ต่อไปเป็น Shift E ครับผม Shift E เนี่ย อ่า skill นี้ก็เป็น skill หมู่นะครับ อ่า เดี๋ยวลองใช้แบบเป้าเดี่ยวดู Shift E อ่า โห แรงมากนะครับ skill นี้ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ อ่า โอเค ต่อไปเป็น อ่า เดินหน้านะครับ เดินหน้าแล้วคลิกขวานะครับ มันจะทำการเข้าไปฟัน monster ในระยะที่ไกลพอสมควรนะครับ เดินหน้าคลิกขวา อ่า ประมาณนี้นะครับผม อ่า อยู่ cooldown ไว้ด้วยนะครับ โอเค ต่อไปเป็น shift คลิกขวานะครับ shift คลิกขวานี่ก็เป็นท่าหากินของ คลาส Awake ของ Dark Knight นะครับ อ่า skill หมู่นะครับ skill นี้ skill หมู่นะครับ แล้วก็เป็น skill ที่ไกลนะครับ ไกลนะครับ ไกลพอๆของวิทย์วิสาเลยก็ว่าได้นะครับ skill นี้นะครับ อ่า โอเค ต่อไปเป็น shift คลิกขวานะครับ shift คลิกขวานี่ก็ skill หมู่เหมือนกันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมใช้ดู ปั๊บ อ่า มันจะทำการระเบิดนั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปเป็น passive ของ อ่า Dark Knight นั่นเองนะครับ อ่า อันนี้เนี่ยคือต่อจากท่านี้นะครับ ท่านี้เนี่ยแค่ เดินหน้าคลิกขวาใช่ไหม แต่ว่าท่านี้เนี่ย มันจะทำการเดินหน้าคลิกขวาแล้วก็ spacebar นะครับ อ่า เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เดินหน้าคลิกขวา spacebar อ่า มัน มันจะ เอ่อ ทำ combo ได้เป็นหมู่เนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับ อ่า อ่า ค่อนข้างที่จะเพิ่มระยะไปไกลนิดนึงนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปเป็น F นะครับ กด F เฉยๆนะครับ มันจะพุ่งเข้าหา เอ่อ ศัตรูนะครับ หรือว่า monster นั่นเองนะครับ F ครับ อ่า ระยะเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลนะครับ ไกลอยู่นะครับ อ่า ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ โอเค อ่าต่อไปเป็นคลิกขวานะครับ คลิกขวาอย่างเดียวเนี่ยคือการปล่อย เอ่อ ปล่อยอะไรสักอย่างนะครับ เหมือนปล่อยใบมีดออกไปอะครับนะครับ อ่าสี่เล่มนะครับ ปล่อยใบมีดไปสี่เล่มนะครับ ใบมีดที่ติดด้านหลังของเขานั่นเองนะครับอ่า ระยะทางเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลนะครับ อ่า ระยะตรงนู้นก็ยังโดนนะครับ อ่า โอเค ก็ไม่มีอะไรมากครับผม skill Dark Knight ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ ลองลองไปอัพกันดูนะครับ แล้วก็ลองลองไปทำ combo กันดูนะครับ ว่าหวังว่า วันนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมก็ อธิบายยังไงไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งปั้น Dark Knight มาสดๆร้อนๆนั่นเองนะครับ เอายังไงก็เดี๋ยวเอาไว้เจอคลิปอาชีพอื่นในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม วันนี้ขอลาขอตัวลาไปก่อนครับผม